ได้มาเจอมาเจอแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ตำนานความเชื่อที่เล่าขานว่า เป็นเส้นทางลี้ลับที่เชื่อมต่อจากเมืองมนุษย์สู่เมืองบาดาล ผ่านทางประตูแห่งนี้ เรามาณที่นี้ตรงจุดนี้ ซึ่งหลายคนมาถ่ายรูปและกลับไป แต่จริงๆแล้วสถานที่ตรงนี้มีพระเกจิอาจารย์หลายรูปที่มาทำกรรมฐานณที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นภพภูมิที่เชื่อมต่อจากเมืองมนุษย์สู่เมืองบาดาล โดยผ่านประตูถ้ำสู่วังพญานาค ประตูเมืองบังบด ภพภูมิที่ซ่อนเร้น
ข้างในนี้เคยมีหลวงปู่ หลวงปู่ชอบ และหลวงปู่หลายๆองค์นะคะ ซึ่งมาวิปัสสนากรรมฐานและสำเร็จที่นี่
เมื่อนานมาแล้ว มีคนเล่าว่า วัดถ้ำพระพุทธมนต์น้ำทบ เคยเป็นวัดร้างมาก่อน และเมื่อสมัยนั้นจะมีพระเกจิอาจารย์แถบภาคอีสาน มาที่นี้ และต้องปีนขึ้นมาบนเขาแห่งนี้ เพื่อทำกรรมฐานอยู่หลายรูป และได้สำเร็จณที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาแล้วควรทำสมาธิ ทำสมาธิแล้วบางคนจะมีความรู้สึก ปิติในใจเกิดขึ้น เป็นความรู้สึกเฉพาะตนจริงๆ วัดถ้ำพระพุทธมนต์น้ำทบ เป็นวัดที่พวกเราเพิ่งมากันเป็นครั้งแรก สถานที่นี้พวกเรามาด้วยรถทัวร์คันใหญ่ เข้าไม่ถึง จึงต้องเดินเท้าเข้าไป และสถานที่นี้ก็มีป้ายบอกทางว่า บังบด
ดินแดนบังบด
ชาวเมืองลับแล หรือภาษาท้องถิ่นเรียกว่า ชาวบังบด จัดได้ว่าเป็นชาวทิพย์กลุ่มหนึ่ง และสามารถรับบุญที่ผู้คนอุทิศให้ได้
สูงพอสมควร โอ้
แต่ถ้ามีความรู้สึกว่ามีพวกเขาอยู่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง หรือสัมผัสได้ว่ามีพวกเขาอยู่ ก็อุทิศบุญให้กับพวกเขาได้ เมืองบังบดเป็นภาษาอีสานหรือภาษาลาว ความหมายของเมืองบังบด คือเมืองที่ซ่อนเร้น คือดินแดนที่คนที่อยู่ข้างใน จะให้คนข้างนอกเห็น หรือไม่ให้เห็นก็ได้ มีบรรยากาศที่เงียบสงบมาก และมีศาลปู่ภูหลวงตรงกลาง พอพวกเราได้เดินไปไม่ไกลมากนัก ก็จะเจอกับพญาทรงสิงห์และพญาทรงธรรมนาคราชอยู่สององค์ สีขาวและสีดำอยู่กลางเขาก่อน ที่เราจะเดินขึ้นไปต่อด้านบน จะเป็นลานกว้างพอควร จะเห็นเจดีย์ใหญ่สวยสง่ามาก ซึ่งเป็นเจดีย์เก็บพระธาตุของพระเกจิอาจารย์หลายรูป มีมนต์ขลังมาก ด้วยความรู้สึกของเรา
เป็นดินแดนบังบดนะครับ ยังไงก็พวกเราทุกคนยังไม่เคยเจอ และวัดแห่งนี้ก็คือวัดถ้ำพุทธมนต์เป็นวัดที่พวกเรายังไม่เคยมา แต่วันนี้ได้มาเจอมาเจอแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่จะเดินทางมาสร้างบุญสร้างบารมีแห่งนี้ ก็เชิญได้นะครับ กด Google แล้วก็ มาตาม บี ที เอส ได้เลยนะครับ ถ้าเห็นภาพนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์
กฎของกระจกคือสะท้อนภาพกลับมา กฎของเวลาคือไม่ย้อนกลับหลัง กฎของชีวิตคือทุกอย่างไม่จีรัง และกฎที่ไม่เคยทำให้ใครต้องผิดหวัง คือกฎแห่งกรรม